เจ๊จ๋าไม่เชื่อค่ะ เดี๋ยวสิมาสอนตะดงสยาม
แล้วมาสอนหน่อย ผู้สอนกับพ่อกองจอง
ก็เอาอันนี้ใส่ไง
มาดูกองจองจานช่างครับ
จะกิ่งไส้ว่ะ
เอาใส่ยังไงทดลองแบบมันมี
มันต้องกระแทกสิจับใส่กระแทก
ว่ามันมีไล่หนาไล่หลังครับ
บ่มีดอก
แต่แมนบ่แมนเด้อดวง เอากะกิ่งไส้วะ
เดี๋ยวไปเอาน้ำสไลด์ก่อน
ถึงอาจารย์ ถึงอาจารย์เอา
อันจ้า
เดี๋ยววันนี้จะมาดูศิษย์ล้างครูนะครับ
บ่อันเขาว่าเอามาเฮ็ดเฮียนเขาเขาว่าค่าแรงบ่ต้องเอาไปจ้างสร้างดอกบ่ต้องเอาไปร้านยางดอกเขาว่าซื้อเนื้อไปย่างกินนำกันเขาว่า FC เออ เจ๊จ๋าว่า เขาว่าอัน เงินซื้อเนื้ออันมันแพงกว่าอันเปลี่ยนยางเด้
อืม ถ้าเบิ่งเด้อ
ช่างใหญ่ไม่มั่นใจตรงไหนช่างใหญ่
น้ำยังแม่น้ำเงี้ยวอะนะ
จ้ะ
แฟบครับ บ้านนี้แฟบถุงนึงใส่ได้เป็นปีครับ
บ่เคยสั่งค่ะ
สร้างภาษาผายเพียครับ
บอกบาปพันศีรษะหายบ่สั่งเอง
ใส่แล้วก็ทิมครับเชื่อไหม ไม่ใช่ไร ไล่บอตาม
มันต้องมีลายไม่มีมันเวลาใส่
โอ้โหกันยังไง มันจะมีไล่หลอกไล่นะอยู่มันบอก
มันก็สิบ่คือกันเหรอ
เหมือนกัน
โทรถามช่างเหี่ยวอ่ะ
เออ ต้องทำเดี๋ยวใส่ยางไงเดี๋ยว
มึงโทรมาทำไมมึงมา
โอ้ยไม่อยากว่าน้ำดอกว่าท่าน ถามธุระ ซื้อ
มึง คิดถึงกูละสิมา
โอ้ยฟ้าวเฮ็ดแน่ฟ้าวเว้า
แต่เดี๋ยวหอดหัวดีไร
บ่นำเปิดประเด็นเลยกู
มันมือ
เออ
อาจารย์จ๋า
ดุย อย่าดราม่าเด้อจะเห็นว่าเป็นอีหลีตั้งแต่เจ้าปีเราก็ได้เปิดร้านเอา
คุณคำคุยเลยนะ
ทับโปรตีนเจ้าของดิ
มากระแทก
<laughs> เอากระแทกดิล่ะ
นี่แหละสู้มันก็ถึงกระแทก
มากระแทก
มึงเริ่มเจ๊จ๋า
เอา
บ้านที่พันกระแทกโลกแต่ผู้ชายเขายังกระแทกก็โลก
อย่าใส่ผัวเขาเด้อผัวเขาเอวบ่ดีเดี๋ยวมันเฮ็ดงานบ่ได้
เอาขึ้นเหยียบแม่
ขึ้นเหยียบ
ไอ้โดงขึ้นเหยียบเลย
เห็นแต่ในคลิปนะครับถึงว่าอาจารย์
เอานี้เอานี้
ใส่เฮ็ดเด้ยางเสียอีกเด้ เอาดีๆเด้อ
มันไม่มีอันนั้นปกติจะใส่เนยเอาดีเคาะเคาะไปเทื่อละน้อยนะ
นี่นะ
เออ
แต่มันผู้ใดที่ได้ด่าครับปัจจุบัน
เสียจ้าขอจริง
นะ100 กว่าบาทก็ยังจ้างเขา
เขาบอก
คืนด้วยวะ
อย่ามา100 กว่าบาทเด้อ400ถ้าใส่ยางเรเดียมน่ะ
ก็นั่นนะ
แกะเปลี่ยนน่ะ
อันนี้ไม่ได้แกะเปลี่ยน ใส่เฉยๆ
ยิ่งก็ได้ยิ่งดิ
ก็ไม่สีง่ายนะ
นั่นไหมมันก็เข้าทีละนิด
มันไม่มื่นอ่ะใส่แฟบอีกได้ไหมมันไม่มื่น เขาย่างเยอะ
เขาอยู่
โอ้บึง หัวกระจกปูด
ปกติเขาก็ทานเนยหรอกมันก็สิเขาไง
ให้มันมื่นนะ
อืม โอ้ยค่ะ
นี่งานเป็นหัวจ่า
ยุ่งกัดเว้ย
ฮะ
นี่จะสต็อปไปวะเดี๋ยวจ้าบ่ได้นะ
เขาต้องอยากได้นาดอกนี่แหละ
มันก็ได้นาซ้ำกระดุงมัน
จะขึ้นเหยียบไหม ขึ้นเหยียบฟังพุ่น คนละฟัง
ยัง ไม่ใช่อันนี้
เดี๋ยวก็เป็น
มันต้องมีที่เกาะมันหาที่เกาะไม่เจอเหรอ
ไม่ดมขึ้นเหยียบหรอกยังปีนห้องนะ
ย่านค้อนลุยใส่กระทะแตกนะ
กระทะกับหมื่นยางกับหมื่น30,000แต่ยางคู่น่ะก็30,000ยางกับกระทะ
ซื่อๆเลยเป็น22หรอบ่ถูกตายด้วย
ไม่แค่สองเส้นนะ ยางกับกระทะ
มันกำลังเข่าแล้ว
เอออย่างนั้นแหละแล้วก็ทุบมันบ่หงายหลังดอกอีหลีจะบ่ตัว
30,000 เช็ดให้เบิ่งในอยติ เออ
เขาก็เฮ็ดง่ายเลย
เจ้าของร้านมันต้องเฮ็ด
ใส่กระโปรงซื่อๆนะ
อืม
เจ้าของร้านอ่ะมันต้องเฮ็ดเป็นแหน่ก่อนมันสิใส่สั่งลูกน้องได้ต้องเฮ็ดให้ลูกน้องเบิ่ง
ที่มันตรงนี้น้องงัดซอยยังไงหนึ่งบอก
เอ้ยมันสิเข่าแล้วนั่น
บอไปเลยไม่ติดเขาแล้ว
ใส่ แฟบเนี่ยให้มันมึนๆเนี่ย
ตีไปเทละน้อย
เอาเจลไหมมาใส่
ไอ้ดมแล้วว่ามันหลุยลงหนาจะถิ่มลงเลย
บ่ทิมดอก
ว่าเป็นไงกูเว้ย
ขาดดิ
อันหน่อยเข้าไปดูหน่อย
ลงแล้ว
เดี๋ยวลงแล้วลงแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อีกนิดนึง
มึงดูกู กูไม่มีก็ได้สำผัวนี่ นี่
ใส่หัวคนอื่น
ใส่หัวคนอื่น
ใส่หัวก็ลืม
คุณ
อุ้ยยางแข็งแห้ง
มาดอีหลีเนาะคุณ
เหมือนเป็นนะ
มาดอีหลี FC เจ้าเข้าใจคำว่ามาดบ่
อุ้ยเดี๋ยวกระทะกับยางเนี่ยมันอัน
บวมนี่เนาะสั่งเนาะ ถูกปะ
นี่
เออ เออเห็นแค่จะสั้นละ
จับ จับมา
จางอย่าดีใส่ปากเจ้าของเด้อ
โอ้ เออแมนไล่ของแกอยู่
เนี่ยจะไปนั่งเบิ่งคอมันกางเกงในมันเด้อ
บอกจ้าง
โอ้ย
เขาไปเห็นว่าไม่ได้ใส่
รับตาเฮียรับตา
ไม่ได้ใส่เกงใน
เขาว่ามันงานไงวะเอ็นดูตีสู
เอาอย่ามาตรงนี้
ดักเอาอีดัก
มันลื่นเออ
FC จะว่า
อย่าหัวสิ
ฝ่าเฝ้านี่เป็นหยังหิวข้าวนี่
อีหยังเปล่าแล้ว มันสิตกแล้ว
เอาอย่ามาอีก
มันอะไรกันสิบ่
เขาให้ไปจ้างเขา ให้เขาใส่ให้เขาให้มันแล้วเร็วๆ
เอาใส่ อ๋อมันต้องเอามาตรงนี้มาฟังนี้กระโดด
เพิ่นละอยากรำลึกความหลังอะนะ
อืม เอาลองเบิ้ง
ลองเบิ่ง
เดี๋ยวดูเขานะเขาเก่งไหม
อย่าไปพูดถึงเขา
รู้สึกว่าตอนอยู่กับกูไม่ทำอะไรรู้สึกว่า
เฮ้ยกล่าวว่าต้องไปเห็นหนังคุณจะตีปากเลยเดี๋ยวเขาบอกเขามี
ตีกูนี่
กินแล้วไม่มีโอกาสแล้ว
ไอ้ดงเจ้าระวังข้างเจ้าดีๆเด้อ
เดี๋ยวหัว
<laughs> มันสิดีใส่ข้างเจ้า
เดี๋ยวหัวเขาช่วงเลย
มันไม่มีอะไรเกาะนะเนี่ยเกาะมันหาว่าเห็น
ไม่พอไปเดี๋ยววะ
มันต้องเกาะไว้ด้วยอันหนึ่ง
มันวิ่งตามอย่างนั้นน่ะ
มันต้องมันวิ่งตามอ่ะแล้ว
นั่นเด้เอานั่นบ่ได้บ่นั่น
มันเป็นแบบไหนวะเนี่ย
ไอ้ดำๆอ่ะ มันมี
บ่เคยเปลี่ยนยางบ่
อายุก่อนหยุดก่อนนางเอกว่าท่านมากครับ
เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ FC ค่ะคลิปต่อไปสวัสดีค่ะกูลงก่อนหมู่แล้วไปส่องกูหน่อย
เป็นแบบไหน
โง่
แต่
แต่
นี่ได้จ้านี่โอ้บ่มี
ดำดำไหนมาบอก มันทำไมก่อถ้าบ่ก่อมันสิแลนตาม
ไปบางซอ หน้ากากนี่มันจะถือที่มันจะ
นี่ ของรถพ่วงเขาจะมาเอา มันเห็นแล้วมันก็โน่โน่โน่
มีดับ เรียกไม่อยู่
เหยียบเออกำลังเหยียบไว้ผู้หนึงได้บ่
เออตำรวจสิจับเว้ยยางสิ่งเดียวเห็นสามคน
เหยียบไว้ผู้หนึงได้บ่
โอ้ยหาว่าเห็น มันก็
นี่วะ มันกล่องจ่องการช่างครับ
<laughs>
ต้องไปทีละนี้เดี๋ยวมันจะลื่น นะ
มันลุย
มันลื่น
ตกทับโปรตีน
เขาเฮ็ดผู้เดียวเขาคือเฮ็ดง่ายเด้
ผู้เดียวอย่างสองคนได้นี่แต่ยังแค่สอง
บ่เห็นเขาถีบลงถีบลงเขา
เห็นร้านอันสอนการย่างเฮ็ดแป๊บเดียวฟุบฟับฟุบฟับ
เฮ้ยมันไม่เข้า เอากดตรงนี้
มันต้องไล่ขวดไล่ขึ้นไป
ไม่นี่แหละ ทำไมมันปิ้นอย่างนี้คะ กดอีก
เหยียบไว้
นี่ว่าเปลี่ยนของเธอร้านยางเปลี่ยนเป็นถูก
นี่แหละเฮิรน24 ชั่วโมงของแถว
เอ้า
เปลี่ยนยางเสร็จ
ปะยางหนึ่งเส้น24 ชั่วโมง
ปะยาง24 ชั่วโมง
เหนื่อยแล้วเลี้ยงชาบูเลยนะ
เวลาที่อื่นแบบ100สองเส้น
ขี่มาไกลเนาะ
ดีใส่ข้าง
กดอีกมันแข็ง
โดนมีเขาครับ
ดีใส่ข้าง
เออผู้บ่าวทั้งหลายใน YouTube นี่ฝากบอกด้วยนะบ่ต้องโทรมาเบอร์เขารอเด้อบ่แม่นเบอร์สาวกิ๊บดอกใน YouTube นั่น บอกเหมือนเขาไข่บ่ยากแค่
ข้าวกิ๊บเหรอค่ะ
โอ้ย
เออใครหลอกชอบโทรมาช่วงตี 5น่ะเราแบบเบา ยาเด้อคอยร้อนคอย
บ่แม่นเขาหลอยเมียโทรมาติ
บ่ช่วงมันกำลังแบบ ผู้ชายอะสอดเจ๊
ไม่อยากใส่ข้าง
อยากเบานะ เดี๋ยวมัน
อุ้ยแต่เฮาปีน
มันเฮ็ดจังซี่
เฮาถ่ายบ่ได้
เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังแล้ว
แต่แบบเขาปึ๊บปึ๊บง่ายเลยวะ
อันนี้ยางมันแข็งนะมันยางไม้ทะยางเก่าอะมันง่ายกว่านี้ เปลี่ยนดี
โอ้ย
มันอาจารย์นี่
มันมีไม้งัดอีกอันหนึ่งอะไม้งัดของเรเดียนต่างหากอะ
เออเขาจะว่าเล็กของเฉพาะมันอยู่นี่
อืม
กระทะคือร่อนไปแล้วเนาะเนาะ
ฮะ อย่างนี้แหละ ถ้ามันมีเนยอ่ะมันสิลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลย
นี่มัน
ถ้าอันนี้อีกจ้า
มันฟืด
เอาน้ำอันนี้อีก
จะเหงื่อแตกแล้วเด้อ คิดสองคนก็บ่เมื่อยปานนี้วะ
โอ้โห
บ่ได้คิดฮอดเด้อ
ฮอดอยู่ยามเฮ็ดเวียก
เมื่อย คิดฮอดยามเอิ้นเสียงกูนะ
เธองัดถึงทางบ่เออ
13 4 นาทีผ่านไป ครึ่งชั่วโมง ปะรับปะยาง24 ชั่วโมงค่ะ
อ่ะเอาออก
ไม่ใช่24 ชั่วโมงหลายชั่วโมง
โอ้กล่องกระเป๋าอยู่นั่นละดีนะอันข้างหน้าบ้านบ่ กด
ยางกล่อง ก็ใช้ยาง